ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูบอลหลังบ้านนะครับนะฮะจะเป็นช่วงคอนเทนต์วิเคราะห์บอลนะครับนะฮะก็จะพบเจอกันได้ทุกวันครับนะฮะเรามาสรุปผลเมื่อวานกันสักหน่อยนะครับเมื่อวานนะผมได้วิเคราะห์คู่พรีเมียร์ลีกไป2คู่นะครับคู่แรกครับเป็นลิเวอร์พูลฮะเจอกับเบอร์ลี่นะครับคู่นี้เนี่ยผมให้ลองไปนะครับให้ลองราคา2ลูกนะครับซึ่ง สกอร์จบที่2ลูกคู่นี้ยกกันไปนะต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเกมรุกนี่ถ้าคมกว่านี้อีกหน่อยนะครับมีลูก3ลูก4แน่นอนครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับคู่3ทุ่มก็จะเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ คู่นี้เละเทะฮะนะครับแล้วก็ผมนะฮะได้วิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้เนี่ยราคาเปิดมา2ลูกครึ่งซิตี้จะยิงไม่เกินราคานี้นะฮะแต่อย่างที่เห็นครับซิตี้โหดจัดประหลัดบอกนะน่าจะอัดอั้นจากนัดแรกนะครับก็กดไป 5-0 ฮะโอ้โหดุดันเหลือเกินนะ แล้วโดยเฉพาะแจ็คกริลิชก็มายิงประตูแรกให้กับเจ้าตัวในสีเสื้อของแมนซิตี้ได้นะครับ ก็มาดูวันนี้ฮะวันนี้ก็ยังมีศึกพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหลายๆคู่นะครับนะมาดูกันนะว่าผมจะไปวิเคราะห์ที่คู่ไหนก่อนที่จะเข้ารับชมการวิเคราะห์นะครับก็ทางทีมงานอยากจะฝากด้วยครับนะฮะที่ Facebook Fanpage นะดูบอลหลังบ้านนะครับ YouTube Channel ดูบอลหลังบ้านอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ คู่แรกฮะผมขอหยิบคู่นี้มาวิเคราะห์นะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันฮะเปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมฮะต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่2นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลา2ทุ่มนะฮะ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้า แมนยูเนี่ย ชนะเนี่ยก็จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่อันดับ16นะครับนะฮะนัดแรกเนี่ยไปแพ้กับเอเวอร์ตันไป1-3นะมาดูสถิติของคู่นี้กันหน่อยครับผลงานพบกันของทั้ง2ทีมเนี่ย6นัดหลังสุดนะนับแค่6นัดหลังสุดนะครับเป็นแมนยูชนะไป3ฮะแล้วก็เสมอไป3เกมแมนยูไม่แพ้ใน6นัดนี้เลยนะครับ ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถลุงโหดใส่เซาท์แฮมป์ตันนะก็จบด้วยสกอร์ 9-0 นะนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยฮะเริ่มจากเจ้าบ้านครับเซาท์แฮมป์ตันนะ มีพรีเมียร์ลีกไป1เกมนะครับก็เป็นเกมที่แพ้กับเอเวอร์ตันไป1-0ครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้เนื่องจากเป็นเกมทดลองทีมช่วง pre-season นะฮะทดลองความฟิตอะไรพวกนี้นะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเช่นเดียวกันนะมีเกมพรีเมียร์ลีกไป1เกมคือ เกมที่ชนะลีดยูไนเต็ดไป5-1ครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ดูดีเลยทีเดียวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยฮะ เจ้าบ้านซันตันของกุนซือราฟฮาเซนฮุสเซนนะครับวันนี้เนี่ยโอ้ต้องบอกว่าต้องพยายามหาแต้มแรกหรือ3แต้มแรกของทีมให้ได้นะครับแต่ว่านัดที่2ก็มาเจอแมนยูซะแล้วนะครับก็เป็นงานยากของฮาเซนฮุสเซนจริงๆฮะในเกมนี้นะครับ วันนี้จะไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บนะก็จะเป็นแซมแม็กควีนกับวิลเลียมสมอลโบนนะครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเองฮะก็จะมีคิวกลางสัปดาห์ครับเป็นศึกคาราบาวครับนะครับก็ต้องรอดูว่าฮาเซนฮุสเซนเนี่ยจะจัดทีมยังไงนะโดยวันนี้เนี่ยอดัมอาร์มสตรองกับเชอดัมเนี่ยน่าจะควงคู่ลาดตะข่ายในแดนหน้านะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะโอเลกุนนาร์โซชานัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มลีดไปนะ 5-1 ซึ่งเป็นการเรียกขวัญกำลังใจได้อย่างดีมากๆนะครับ สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้เนี่ย ไล่จากตัวผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะฮะ ก็จะไม่มีนะดีนเฮนเดอร์สันนะอเล็กซ์เอเลสฟิลโจนนะฮะเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็มาคัสลัดฟอร์ดนะ จะไม่มีชื่อในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยเอดิสันคาวานี่นะฮะก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในคืนนี้นะครับโดยคาดว่าวันนี้เนี่ยแมนยูก็จะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มโดยอาจจะให้พอป็อกบาเนี่ยไปเล่น ตัวรุกฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ มาดู 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้ง2ทีมกันหน่อยฮะ ฝั่งเซาท์แฮมป์ตันครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์แมคคาร์ที่นะครับแนวรับ 4 คนครับก็จะมีคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแยนเบนเล็กโมเมดซาลิซูแล้วก็โรแมงเปโลนะครับตรงกลาง 4 คนคาดว่าจะใช้สจวตอาร์มสตรองนะฮะเจมส์วอร์ดเพาโรมิโอโรมิอูนะครับมุซ่าเชเนโปนะฮะหน้าคู่นะครับก็อย่างที่บอกนะคาดว่าจะใช้อดัมอาร์มสตรองกับเชอดัมนะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ฮะเป็นระบบเก่งของเขาเลยนะครับผู้รักษาประตูฮะดาวิด เดเคอาครับ แนวรับ 4 คนครับอารอนวานบิสก้าวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลุคชอฮะกลางรับคู่กันครับก็จะเป็นเฟสจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ แนวรุก 3 คนครับวันนี้เนี่ยจะใช้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นตัว playmaker ฮะแล้วก็พอป็อกบาน่าจะมายืนริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยคาดว่าจะใช้เจดอนซานโชฮะประเดิมตัวจริงนัดแรกของทีม หน้าเป้าจะใช้เมสันกรีนวูดครับผม มาดูทัศนะเกมวันนี้กันหน่อยครับนะครับส่องกล้องมองเกมกันแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมบอกว่า น่าจะต้านยากนะครับนี่ฮะแค่เปิดหัวมาก็บอกแล้วว่าน่าจะต้านยากนะครับเนื่องจากเกมรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังมีความมั่นใจนะแล้วก็มีฟอร์มที่ดีในหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะพอป็อกบาที่นัดที่แล้วเนี่ยแอสซิสต์ไป4ประตูฮะในส่วนบรูโน่เองก็กดแฮตทริกไปนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดก็ยิงอย่างต่อเนื่องนะครับเล่นด้วยความมั่นใจนะส่วนแนวรับเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอที่เป็นแบ็กซ้ายเนี่ยพูดง่ายๆว่า ทีม พูดง่ายๆว่าในเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะโอเคสำหรับแมนยูก็รอลุ้นว่าลาเฟลวารานฮะเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เนี่ยจะลงเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับส่วนวิกตอร์ลินเลิฟก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับ หากเทียบผู้เล่นกันแล้วเนี่ยแมนยูเหนือกว่าอย่างแน่นอนครับแล้วก็ถึงแม้จะเป็นเกมบุกไปเยือนเซาแธมป์ตันนะครับแต่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ย แมนยูน่าจะ บดขยี้นะครับ และเก็บ3แต้มได้นะครับเรทราคาที่เปิดมาเนี่ยวันนี้แมนยูต่อ1ลูกนะฮะ แมนยูต่อ1ลูกเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าจะรอลูก2เนี่ยมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับมั่นใจนะว่าวันนี้เนี่ยแมนยูน่าจะเอาอยู่นะครับจัดการเซาแธมป์ตันได้อยู่หมัดนะฮะในวันนี้นะครับก็ขอฟันธงไปที่แมนยูชูชัยครับวันนี้นะครับ มาต่อกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นคู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฮะบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลฮะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูฮะเชลซีนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ปิดท้ายศึกพรีเมียร์ลีก ในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ มาดูสถิติกันหน่อยครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับ นับกัน6นัดหลังสุดนะครับก็จะเป็นอาร์เซนอลชนะไป3ครั้งครับเชลซีชนะ2แล้วก็เสมอไป1ครั้งครับก็โอ้โหดูสถิติแล้วอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะฮะมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดครับของทั้ง2ทีมฮะเริ่มจากเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลฮะ โอ้โหทั้งบอลอุ่นเครื่องช่วง pre-season นะไม่สู้ดีนักเลยนะครับซึ่ง pre-season เนี่ยแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็มาเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกฮะที่อาร์เซนอลเนี่ยไปเยือนน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดก็โดนน้องใหม่สอนเชิงมา2-0นะครับก็ทำให้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยของมิเกลอาร์เตต้าเสียเชิงไปไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีฮะยิ่งเล่นยิ่งคึกยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับโดยเฉพาะในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เจอกับเบียร์เรลฮะ ถึงแม้จะเสมอในเกม90นาทีนะครับแล้วก็เป็นการชนะดวลจุดโทษแต่การได้ถ้วยแชมป์เนี่ย มันสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมเป็นอย่างมากๆครับนะฮะแต่ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนะฮะแล้วก็เกมล่าสุดของเชลซีที่ เล่นในพรีเมียร์ลีกครับ เปิดบ้านตบเซาแธมป์ตันไป เปิดบ้านตบคริสตัลพาเลซไป3-0ครับ นะฟอร์มดีต่อเนื่องจริงครับสำหรับเชลซีครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยฮะนะครับอาร์เซนอลฮะต้องบอกว่าโหงวเฮ้งไม่ดีในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้าครับกุนซือ ใหญ่ของอาร์เซนอลครับ ที่นัดที่แล้วเนี่ยบุกไปพ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดมานะ2เม็ดด้วยกันนะครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลกันหน่อยฮะก็จะไม่มีฮะลูน่าอเล็กลูนาสันนะครับกาเบรียลมาเกนยอส โทมัสปาเตเอ็ดดี้เอ็นเคเทียอเล็กซานเดร์ลากาเซต โอบาเมยังวิลเลียนดูฮะรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งเชลซีครับทีมเยือนนะวันนี้ ทีมเยือนค่อนข้างจะพร้อมพอสมควรนะจะไม่มีนะวันนี้นะครับ ไม่มีฮาคิมซีเยกนะครับคริสเตียนปูลิซิตแล้วก็ลูเบนลอฟตัสชิกนะครับโดยที่เกมนี้เนี่ยโทมัสซูเคิลคาดว่าน่าจะส่งโรมิโลลูกากูฮะยืนเป็นหน้าเป้าเป็นนัดแรกของเจ้าตัวกับเชลซีนะครับหมายถึงว่า นัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับมาดู 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้ง2ทีมกันหน่อยฮะ ฝั่งไอ้ปัญญาอาร์เซนอลฮะคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นแบเลโนฮะแนวรับ3คนครับ เบนไวท์ล็อบโฮลดิ้งแล้วก็ปาโบมารีนะครับตรงกลาง4ครับฝั่งขวาก็จะเป็นเซดิกซัวเรสฮะคู่ตรงกลางจะเป็นกานิชาก้าจับคู่กับอันเบิร์ตโลกองกา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นคีแลนเทนี่นะครับแนวรุก3คนครับก็จะมีเอมิลสมิธโลบูยาโกซาก้าแล้วก็นิโคลัสเปเป้เป็น3ประสานในแดนหน้านะฮะ ส่วนฝั่งเชลซีครับวันนี้เนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะผู้รักษาประตูก็จะใช้เอดูอาร์มองดี้นะครับแนวรับ3คนครับ ตัวนี้เนี่ย ทูเคิลชอบมากๆเลยนะชั่วโมงนี้นะเป็นเทเวอร์ชาโลบานะครับ แล้วก็จะเล่นกับคิดเจนเซ่น อันโตนิโอลูดิเกอร์นะฮะตรงกลาง4คนครับก็จะมีเซซ่าอาสปริกุเอตาจอร์จินโยเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็มาคอสอลองโซนะครับแนวรุก2คนครับเป็นตัวปั้นเกมก็จะเป็นไคฮาเวิร์ดจับคู่กับเมสันเมาส์นะฮะหน้าเป้าฮะน่าสนใจนะครับวันนี้นะก็จะเป็นโรมิโลลูกากูครับนี่ฮะ ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ มาดูทัศนะก่อนเกมของผมวันนี้กันหน่อยฮะ ต้องยอมรับเลยนะว่าชั่วโมงนี้เนี่ยเชลซีเป็นทีมที่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าภายในทีมเนี่ยจะบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งมาได้ลูกากูนะครับมายืนเป็นหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะขาดหน้าเป้าแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะคือเชลซีไปลองเล่น false nine อย่างที่ทีมใหญ่ๆหรือว่าทีมอื่นๆในยุโรปเล่นกันเนี่ยดูแล้วมันขัดๆนะเพราะเชลซีเนี่ยพื้นเพของเชลซีขนาดแท้เนี่ยจะต้องมีหน้าเป้าที่รูปร่างสูงใหญ่หรือจบสกอร์คมๆนะครับนี่นะฮะเลยเป็นที่มาของดิวของลูกากูนะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านฮะโอ้โห ต้องเรียกว่าเป๋จริงๆนะช่วงนี้อาการเป๋จริงๆนะมิเกลอาร์เตต้านี่ โอ้โหช่วงนี้หงอยเฮงไม่ดีเลยนะครับแล้วก็นัดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นงานยากมากๆของอาร์เตต้าเนื่องจากวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกนะจะไม่มีโอมาบิยองนะลากาเซตนะวิลเลียนนะครับตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าต้องมาพึ่งซาก้านะฮะสมิธโลเปเป้แทนนะครับในแดนรุกนะก็ต้องรอดูว่า อาร์เซนอลจะรอดพ้นในคืนนี้ไหมนะใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับ เลยนะครับเปิดมาฮะเชลซีต่อครึ่งควบลูกนะซึ่งในเกมนี้เนี่ย ผมเอาฟอร์มปัจจุบันดีกว่านะเทียบฟอร์มปัจจุบันนะครับดูแล้วเนี่ยเชลซีเนี่ย มาแน่วันนี้นะครับมาแน่นะแล้วก็จะเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆของมิเกลอาร์เตต้านะครับของอาร์เซนอลฮะ คู่นี้ฟันธงเลยฮะเชลซีครับ มาแน่ฮะนะครับอาร์เซนอลน่าจะยันไม่อยู่ครับ ก็ผ่านพ้นกันไปครับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับผม2คู่ที่เลือกมาเนี่ยก็เป็นคู่ที่น่าสนใจทั้ง2คู่เลยนะครับนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องดูบอลหลังบ้านนะที่ YouTube Channel นะครับแล้วก็ที่ Facebook Fanpage ฮะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับผมนะถ้าใครมีอะไรอยากคอมเมนต์เนี่ยพูดคุยกันได้นะครับนะฮะพูดคุยกับทีมงานได้นะครับแล้วทีมงานจะตอบทุกคอมเมนต์เลยฮะนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ